ชาวมังกรนะคะ ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เก้านี้ค่ะ ดวงชะตาของคุณบางท่านอาจต้องไปพบแพทย์แล้วนะอ่าหรือไม่ก็นะคะ ช่วงนี้เรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องความดันปวดหัวนะคะ ไมเกรนนะ แต่คุณจะโชคดีเรื่องการงานสำหรับใครที่รอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หน้าที่การงานดีนะคะ ลูกหลานบริวารเนี่ยอาจจะทำให้คุณนะคะ ไม่ไว้ใจเกี่ยวกับการงานนะเขาอาจจะเป็นเด็กเกเรช่วงนี้อาจจะดื้อหน่อยนะคะ คุณก็เลยนะคะมมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับตำแหน่งลูกหลานบริวารนะคะตำแหน่งแฟนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ตอนนี้อาจจะหันหลังให้กัน แฟนคุณอาจจะหนีเที่ยว หรือหรือไม่ก็แฟนตอนนี้นะคะอ่าปลีกวิเวกนะคะ อาจจะไปปฏิบัติธรรมหรือไปต่างจังหวัดไปคนเดียวด้วยไม่ยอมชวนคุณไปด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสได้เจอคนถูกใจในปลายสัปดาห์ ช่วงนี้ค่อนข้างจะฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องความรักนะ ชาวราศีมังกรนะคะ แต่คุณก็เป็นจังหวะดีที่คุณจะได้เจอคนถูกใจในสถานที่สวยงามหรือที่อ่าที่ที่เพื่อนนะคะ แนะนำให้หรือไม่ก็อาจจะได้ไปเที่ยวที่หรูหราแล้วก็ได้เจอคนถูกใจนะคะ ใครที่รองานจะได้งานนะคะ ตำแหน่งเรื่องความคิดและหัวใจตอนนี้ชาวมังกรรู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วก็กล้าตัดสินใจ แต่ในบางมังกรเรื่องสุขภาพตอนนี้ให้ระวังเรื่องอ่าอ่าหัวใจด้วยนะคะอาอาจจะเหนื่อยง่ายหายใจหอบติดขัดตำแหน่งบ้านนี้ก็อาจจะอ่ามีความขัดแย้งกันในในตำแหน่งบ้านด้วยนะคะ อาจจะพูดกันน้อยลงนะคะ หรือไม่ก็นะคะ คนในบ้านเนี่ยไม่เข้าใจกันเนาะ แต่ก็เป็นจังหวะดีสำหรับ คนที่นะคะ รองานนะจะโชคดีเรื่องงานส่วนคนใกล้ตัวตอนนี้อาจจะมาขอความช่วยเหลือคุณเรื่องเงินด้วยนะ ชาวมังกรนะ วันที่สามเนี่ยเป็นวันที่คุณจะได้ทั้งได้ทั้งข่าวดีแล้วก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพ ความเครียดความดันอาจจะได้พบหมอพบแพทย์ แต่ว่าคุณจะได้งานแบบฟลุกๆใครที่รองานได้งานนะคะ วันที่สามวันที่สี่ก็เช่นกันอ่ามีโชคมีลาภมีอ่าใครที่ทำงานออนไลน์เนี่ยงานจะเข้าเยอะในวันที่สี่นี้นะคะ วันที่ห้าคุณจะโชคดีเรื่องการเงิน ถ้าคุณเดือดร้อน คุณไปหาใครเขาก็ให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงินส่วน ในทางกลับกันก็อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือการเงินกับคุณ คุณก็เป็นคนใจบุญสายบุญนะคะ ให้ความช่วยเหลือเขาด้วยเช่นกันนะคะ วันที่หกนะคะ สุขภาพที่เจ็บป่วยจะแข็งแรงขึ้น วันที่เจ็ดให้ระวังคำพูดในตำแหน่งบ้านคนในบ้านจะไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะมีการหันหลังคุยกันด้วยนะคะ หรือไม่ก็จะมีปะทะกันไปแล้วแหละ วันที่แปดนะคะ ให้ระวังเรื่องสุขภาพความดันนะคะปวดหัวไมเกรนข้อเท้าขาพลิกขาแพลงนะคะ หายใจติดขัดส่วนวันที่ วันที่สิบเนี่ยเป็นวันที่ดีนะคะ จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ จะได้ข่าวดีนะคะ หรือถ้าใครที่ ไม่สบายใจก็จิตใจก็จะดีขึ้น จะมีความสุขขึ้น จะนะจะได้เจอคนถูกใจก็วันที่เก้านี่แหละสำหรับคนโสดนะ สีนำโชคของคุณคือสีแดงสีเขียวนะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงนะคะ เลขนำโชคของคุณมีเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งเลขอ่าเลขแปดนะคะ เลขหนึ่งเลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดนะคะ อ่าอย่าลืมหกด้วยก็แล้วกันเนาะสีนำโชคแดงกับเขียวนะคะ แล้วก็ม่วงนะ เกี่ยวกับความรักเนี่ยให้ใส่ม่วงนะคะอ่าวันที่ดีบอกไปแล้วเลขนำโชคบอกไปแล้วนะคะ วิธีทำบุญเนาะช่วยเหลือคนยากไร้นะอ่าตำแหน่งบ้านอาจจะมีของแตกหักเสียหายให้คนทิ้งนะอย่าเก็บไว้นะคะอ่าอาจจะห้องน้ำแตกพื้นร้าวนะคะตำแหน่งบ้านอาจจะได้ซ่อมแซมเนาะในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ก็มีมีดีมีเสียนะคะ แต่แต่มีดีมากกว่าเหมาะสำหรับคนโสดจะได้เจอคนถูกใจนะคะ อ่า แล้วก็นะคะให้ระวังนะคะ ให้ระวังเรื่องสุขภาพก็คือนะคะ ความเครียดไมเกรนนั่นแหละเนาะนอกนั้นก็โอเคหมดเลยตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เก้านะคะ เป็นการต้มอ่าเริ่มต้นเดือนใหม่ที่ดีที่ดีเช่นกันนะคะ อาจจะมีความสุขในวันที่ยี่สิบเก้าคุณจะได้เจอคนถูกใจแน่สำหรับคนโสดขอให้โชคดีนะคะ ชาวมังกรค่ะ